Hello everyone นะคะ สวัสดีทุกๆคนเลยค่ะ วันนี้ก็มาพบกับครูมดเช่นเคยนะคะ ซึ่งครูมดเนี่ยวันนี้ก็อยู่ในเรื่องใหม่แล้วนะคะ แต่ยังอยู่ในเรื่องของ telling the times นะคะ แต่เราจะไปเรียนเกี่ยวกับการบอกเวลาแบบ American นั่นเองค่ะ ซึ่งครั้งที่มันผ่านมาเนี่ยเราเรียนเกี่ยวกับแบบ British English กันไปนะคะ ซึ่งวันนี้จะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย ไปกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ขอบอกก่อนว่าการบอกเวลาแบบ American English นะคะ เป็นอะไรที่ง่ายมาก ๆ กว่าแบบ British English เลยนะคะ ซึ่งรูปแบบของการบอกเวลาแบบ American English นะคะ อันดับแรกเลยค่ะ ก็จะขึ้นต้นด้วยชั่วโมงนะคะ แล้วก็ตามด้วยนาทีค่ะ เหมือนกันกับ British แต่ว่าความง่ายก็คือมันเป็นแบบนี้ค่ะ ถ้าเป็นแบบ British English เขาจะแบ่งเป็น 2 ฝั่งใช่ไหมคะ คือฝั่ง past กับฝั่ง to นะคะ แล้วก็เป็นอะไรต่างๆ นานาของเขานะคะ มี a quarter มี a quarter past a quarter to แบบนี้นะคะ แต่ว่าอันนี้แบบว่าเอาให้ดูก่อนนะ แต่ว่าในรูปแบบของ American ไม่มีค่ะ ไม่มีนะคะ ซึ่งง่ายมากเลยนะคะ มันจะเป็นอย่างไรนั้นดูค่ะ วิธีการบอกเวลาแบบ American นะคะ พูดเหมือนภาษาไทยเลยค่ะ เหมือนการพูดภาษาไทยเลยค่ะ เริ่มต้นจาก 12 นาฬิกาเนี่ยก็จะเป็นอะไรคะ จุด00นั่นเองค่ะ เราจะนับเวลาตามนาทีนะคะ อันนี้ก็คือจุด00ค่ะ เลข1นี้ตรงนี้ก็จะเป็น 1 0 1 0 2 0 3 0 4 ตรงนี้ก็จะเป็น 05 นะคะ ไล่ลงมาเดี๋ยวเราเอาหลักๆเลยนะ อันนี้ก็จะเป็น 10 ตรงนี้เป็น 15 20 25 30 ตรงนี้เป็นอะไรคะ 35 40 45 50 แล้วก็ 55 นี่คือนาทีของการบอกแบบ American ค่ะ แต่ถ้าเป็น British นักเรียนจำได้ไหม ถ้าเป็น British เนี่ย 15 ก็จะเป็นอะไรคะ quarter past หรือ 45 จะเป็น quarter to แต่ว่า American ไม่มีค่ะ American ทำแบบนี้เลยค่ะ เป็นนาทีแบบนี้เลยนะคะ เหมือนกับคนไทยพูดเลย เช่น สมมุติเข็มสั้นชี้ไปที่เลข 2 เข็มยาวชี้ไปที่เลข 10เลข 5 นะคะ ถ้าเป็นคนไทยพูดก็จะเป็นอะไรคะ บ่าย2โมง25 นาทีใช่ไหมคะ ก็จะเขียนได้ว่า 02 ถ้าเป็นฝรั่งเขาจะพูด 02 เลยนะคะ เขาจะไม่มีแบบ 13นาฬิกานะคะ ก็จะเป็น 02 25 นะคะ เวลาพูดเราก็พูดได้ว่า อะไรคะ 2:25 is 2:25 เลยค่ะ พูดแบบนี้เลย is two ก็คืออะไรคะ2โมง แล้วก็เว้นวรรค 20 ขีด แล้วก็ 5 นั่นเองค่ะ It's 2:25 It's 2:25 ก็คืออะไรคะ2โมง25 นาที ง่ายไหมคะ ง่ายมากนะคะ นี่ก็คือการบอกเวลาแบบ American นะคะถ้ายังไม่เข้าใจไปดูตัวอย่าง เหมือนเดิมเลยค่ะ ถ้าตรงนี้อยู่ 00 ตรงนี้จะใช้คำว่า o'clock o'clock นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น 05 อันนี้ก็จะเป็น 10 15 20 25 30 35 40 45 50 55 แล้วก็กลับมา 00 นั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกัน สมมุติเราเริ่มเอาเข็มชั่วโมง เข็มชั่วโมงคือเข็มสั้นนะคะ เราจะชี้ไปที่เลข 4 สมมุติว่าอ่ะเข็มสั้นชี้ไปที่เลข 4 เข็มยาวชี้ไปที่เลข 12 แบบนี้เราก็จะเขียนได้ว่าอะไรคะ 04.00 ใช่ไหมคะ ภาษาอังกฤษก็คือ is ใส่ is นะคะ is four แล้วก็ถ้ามันอยู่ที่ 00 เราจะใช้คำว่าอะไรคะ o'clock o'clock จะเป็น is 4 o'clock is 4 o'clock นั่นเองค่ะ ง่ายไหม ง่ายมากอะถ้าสมมติเปลี่ยนเวลา เปลี่ยนเอาเข็มยาว เอาเข็มยาวชี้ไปที่เลข 5 เข็มยาวชี้ไปที่เลข 5 นะคะ เลขก็คือเลข 1 ก็คือ 5 นาทีนั่นเองนะคะ ก็คือเลข 5 นั่นแหละ เขียนออกมาได้ว่าเขียนเป็นตัวเลขออกมาได้ว่า 04 04 ก่อน จุด 05 04.05 นะคะ แต่ภาษาอังกฤษด้านของ American เนี่ย มันจะมีอย่างหนึ่งค่ะนักเรียน ถ้านาที ตรงนี้เขาเรียกนาทีนะ ถ้านาทีขึ้นต้นด้วยเลข 0 เราจะใช้คำว่า o ค่ะ เราจะพูดและเราจะเขียนคำว่า o ลงไปนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นได้ว่า is 4:05 is 4:05 นั่นเองค่ะ ก็คือ4โมง5นาทีนะคะ เราจะใช้คำว่า o มาแทนเลข0ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น is 4:05 is 4:05 นั่นเองค่ะ อ่ะ สมมุติ ถ้ายังไม่เข้าใจอีก คุณครูคะ แล้วถ้าสมมติว่า เราชี้ไปที่เลข อ่ะ เปลี่ยนสีก่อน ชี้ไปที่เลขตรงนี้ อ่ะ เป็น 04 สมมุตินะ เราก็ใส่ เราใส่ชั่วโมงก่อนนะคะ ชั่วโมงก็คือเข็มสั้น เราจะใส่เข็มสั้นก่อนอันดับหนึ่ง เข็มยาวอันดับที่2เราก็จะกลายเป็น 04 จุดอะไรคะ 04อ่ะ จะพูดเป็นภาษาอังกฤษได้ว่าอย่างไร 04.04 ก็จะเป็น is ใส่ is ก่อนค่ะ 4 Is 4 ตรงนี้ไม่ต้องใส่ o มานะคะ is 4 แต่ตรงนี้ถ้ามีนาทีข้างหน้าเป็นศูนย์ก็จะใส่ o มาค่ะ O 4 is 4 o 4 is 4 o 4 นั่นเองนะคะ อ่ะพอเข้าใจนะ อ่ะต่อไปถ้าสมมติเป็นเลขอื่นบ้าง เข็มยาวชี้ไปที่เลขอื่นบ้างอ่ะสมมติเข็มยาวชี้ไปที่เลข อ่ะเลข 10 เลข 10 ก็คือ 50 นะคะ เราก็จะเขียนได้ว่า 04.50 เขียนเป็นภาษาอังกฤษได้ว่าไงคะ is อะไรคะ นับตามเลขเลยค่ะ is 4 อันนี้ก็คือ 50 50 is 4:50 is 4:50 ก็คือ4โมง50 ง่ายๆนะคะ หรือถ้าสมมติอ่ะเปลี่ยนเข็มยาวชี้ไปที่เลข อะไรดีนะ เข็มยาวชี้ไปที่เลขอ่ะ55 ตรงนี้ก็จะกลายเป็น 04.55 ใส่ได้ว่า is 4 เหมือนเดิมค่ะ เอาชั่วโมงขึ้นก่อน is 4 fifth อะไรคะ 55 is 4:55 is 4:55 แบบนี้นะคะ ยากไหม ไม่ยากเลย เขียนตามตัวเลขไปเลยค่ะ เขียนตามตัวเลขยกเว้นนาทีที่มีศูนย์ข้างหน้า ใช้คำว่า หรือใช้ตัว o แทนนั่นเองนะคะ เช่น 04.05 เราจะเขียนได้ว่า is 4:05 ต้องเว้นวรรคด้วยนะ อันนี้มันติดกันนะคะ ก็จะกลายเป็น is 4:05 แบบนี้นะคะ เป็นไงคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ นักเรียนลองไปฝึกทำกันดูนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าใครยังไม่เข้าใจก็สามารถกลับไปดูย้อนหลังได้นะคะ ตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะคะ วันนี้ในด้านของ American English ง่ายๆ จบเพียงเท่านี้ค่ะสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้คุณครูนะคะ แล้วก็ใครที่ยังไม่เข้าใจสามารถกลับไปชมวิดีโอย้อนหลังได้นะคะ สามารถสแกน QR code นี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย